สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Studio Joey นะครับและนี่ก็คือคลิป Reaction นะครับซีรีส์เรื่องใหม่จาก GMMTV นะครับกับ Us รักของเรา ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนาะโอ้โหหลังจากที่แบบว่าเราก็ได้ เห็น pilot กันมาเนาะจำความรู้สึกได้เลยตอนนั้นคือแบบว่า อยากดูมากเพราะว่าด้วย ตัว pilot เนี่ย mood and tone ที่เขานำมาเสนอของเรามันดู เป็นแบบ real มากเนาะแล้วก็ด้วย cast เนาะ ด้วยพล็อตแล้วก็ด้วย ชื่อของผู้กำกับเอง <laughs> นะครับซึ่งโอ้โหผลงานของคุณคณิษฐาขวัญอยู่เนี่ยคือเราไม่เคยผิดหวังเลยสักเรื่องหนึ่งอะนะทุกคนตั้งแต่ดูมาเนาะจนมาล่าสุดเนี่ย High School Frenemy อ่ะทุกคน นะแล้วก็อ่ะ มาเรื่องนี้ตอนแรกคิดว่า จะได้ดู เร็วๆนี้ไหมก็คือเพราะว่า ด้วยคิวของผู้กำกับเนาะงานเราก็ตั้งเยอะตั้งแต่ 23.5 มาเลยแล้วก็มาHigh School Frenemy เนาะแล้วคือเรื่อง High School Frenemy ก็คิดว่าค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่แล้ว Us เนี่ยเขาเพิ่งจะเปิดกล้องไปก็ ไม่ถือว่านานตอนนี้คือยังไม่ได้ปิดกล้องเลยถ้าจำไม่ผิด นะครับแต่ใดๆเลยคือเราจะได้ดู Official Trailer กันแล้ววันนี้ทุกคนเพราะฉะนั้นแสดงว่าเราก็กำลังจะได้ดูซีรีส์ Us เร็วๆนี้แล้วนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัว Official Trailer กันก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะดู Official Trailer ตัวนี้นะครับก็สามารถไปดูแบบ Official กันได้นะครับทางช่อง YouTube ของ GMMTV Official เนาะแล้วก็ก่อนจะไปดู reaction กันนะฮะยังไงก็ฝากให้กำลังใจกันด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากจะ support นะครับก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ได้นะครับหรือจะสมัครเป็นสมาชิกช่องนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัว Official Trailer Us รักของเรากันเลยดีกว่าครับ
ระหว่างนี้ข้างที่ผ่าฟันคุดไปอ่ะเลี่ยงการเคี้ยวของแข็งๆก่อนล่ะ
อ๋อเป็น ทันตแพทย์เหรอ
จากนี้ถ้ามีเวลา อย่าลืมแวะมาขูดหินปูนนะ
แล้วถ้ารักแวะมา รักจะได้เจอพี่แพมไหมคะ
เฮ้ยรักจะไปหาหมอฟันอยู่แล้วอมลูกอมทำไมวะเดี๋ยวก็โดนหมอด่าหรอก
โดนด่าก็ดีจะได้มีเรื่องคุย
เอาลงทุนวะ
พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปกินเยอะลูกอมอ่ะ
ก็รักชอบเวลาพี่แพมดุ
พิลึกคนนะเราชอบเหรอเวลาโดนดุอะ
รักรู้จักแพมด้วยเหรอ แกช่วยพี่จีบแพมหน่อยได้ไหม
เอา
ทำไมไม่กลับบ้านอีกอะ
รักมีของใจพี่แพม พี่กวีเขาอุตส่าห์วาดตั้งนานเลยนะ
แพมเขาชอบรูปที่รักวาดมากเลยนะ ช่วยพี่วาดรูปให้อีกหน่อยนะ
เออ ก็ได้
ขอบใจนะน้องรัก
พี่ฝากนี่ไปให้พี่กวีหน่อยสิ ขอบคุณที่วาดรูปให้ตลอดนะคะ
พี่แพมชอบรูปที่พี่กวีวาดมากเลยเหรอคะ
มันคือความสุขของพี่ในช่วงนี้เลยแหละ
โอ้โห
รักบอกพี่หน่อยสิ พี่สามารถไว้ใจพี่ชายรักได้ไหม
พี่กวีเป็นคนที่ดีมากๆค่ะ
หรือว่าพี่สารภาพกับแพมไปเลยดีไหมอะ
สารภาพตอนนี้เนี่ยนะ ไม่ได้
เรามักซ่อนใครบางคนไว้ใน playlist ที่เราชอบฟัง ของรักอะมีไหม คนที่รักซ่อนอยู่ในเพลง ทั้งหมดนี่
อืม
รักเป็นคนวาดเหรอ ไอความรู้สึกแบบนี้ มันคืออะไรอะแพม
เราขอโทษ เราขอโทษนะพี่แพมที่เราโกหกแต่เราชอบพี่แพม
เย็นนี้รักขอไปส่งพี่แพมที่บ้านได้ไหมคะ ถ้าเป็นคุณแพมเดทแรกจับมือหรือจูบคะ
จูบค่ะ
อย่าบอกนะแพมว่าเธอไม่ได้ไปรักมันเข้าแล้วจริงๆใช่ไหม
เอามิม
พี่ชอบดวงตาของรักจัง
ตาพี่แพมก็สวยค่ะ
ว่าแล้วกำลังจะถามว่าพี่ไปไหนเนี่ย
ที่จริงพี่รู้มาตลอดแหละว่าแพมไม่ได้รู้สึกเหมือนที่พี่รู้สึก
อะไรที่มันพังแล้ว บางครั้งเราก็แค่ต้องซ่อมค่ะ ไม่จำเป็นต้องทิ้งหรือทำลาย
ถ้าวันหนึ่งคนที่เรารักไปรักกับคนในครอบครัวของเรา ทั้งสองคนจะทำไงล่ะครับ
พี่แพมไม่คิดว่าที่เรารู้สึกกันอยู่ มันเป็นเรื่องที่ผิดบ้างเหรอ
แต่พี่ไม่คิดแบบนั้นนะ รักคือสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตพี่นะ
ใช่ไหม ใจจะตาย
เราสองคนหนีมาอยู่ที่นี่กันดีไหมถ้ารักรู้สึกว่าความรู้สึกที่เรามีให้กันตอนนี้เป็นเรื่องผิด และอยากจะยุติเรื่องของเรา พี่ยอมรับได้นะ พี่ตัดสินใจแล้ว พี่จะไม่หลอกตัวเอง พี่รักรัก
โอ้โห
เหมือนกระแตงโมอีกพี่อยากใช้ชีวิตกับรักนะคะ
โอ้ย
ตื่นได้แล้วค่ะ
ตายตายตาย
ติดตามชม Us รักของเรา ทุกวันเสาร์เริ่มตอนแรก 18 มกราคมนี้
18 มกราคม
เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และรับชมพร้อมกันทาง GMM TV Official
ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับตัว Official Trailer เนาะ Us รักของเรานะครับทุกคน ถ้ามีลูกค้าที่เป็นทิศกระดาษทิชชู่อ่ะสามารถเข้าได้เลยนะ <laughs> เข้าได้เลยสำหรับเรื่องนี้จริงๆเตรียมรอเลยทุกคนด้วย mood and tone เนาะแล้วก็เนี่ยด้วย ตัวหนังสือคำว่า Us รักของเราตอนจบ trailer เมื่อกี้เนี่ยดำสนิทเลยแล้วก็ตัวหนังสือเป็นสีขาวอ่ะ ก็นะมันก็เป็นความรักที่แบบน่าจะแบบชุลมุนพอสมควรแหละก็คือ อ่ะถ้าดูจาก trailer คือดอกรักเนี่ยน่าจะชอบแพมก่อนแหละแต่ทีเนี้ย ตัวของ พี่ของดอกรักเนี่ย ก็ด้านก็ไปชอบแพมเหมือนกันแล้วก็ให้ใครจะจีบเองก็ไม่จีบ ก็มาให้ดอกรักช่วยจีบก็คือเป็นวิธีการวาดรูปก็เหมือนตาม เหมือนในไพลอตที่เราเคยดูเนาะว่าให้วาดรูปไปแล้วบอกว่าพี่เป็นคนวาดมาให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง แพมก็จะอินกับรูปนั้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะอะไรก็คือพอความมันแตกก็จะยังไงทีนี้มันก็จะมีตัวละครที่แบบว่าเพิ่มมากมาก เข้ามาเนาะจากที่แบบในไพลอตเราเหมือนจะได้เห็นแค่3คนมั้ยเห็นแค่ซิงบอนนี่แล้วก็เอมี่ป่ะนะครับแล้วก็จะมีตัวละครอื่นๆมาสมทบอีกเนาะไม่ว่าจะเป็นวิวเนาะวิวเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนใครสักคนหนึ่งนี่แหละ <laughs> ไม่เพื่อนแพมก็เพื่อน ดอกรักเนาะแล้วหรืออาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนใครเลยก็ได้อาจจะเป็นแบบเหมือนเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งซึ่งแบบว่าอาจจะแบบมี คนเหล่านี้มารวมตัวกันอยู่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> นะครับแล้วก็น้องมิมเนาะมิมเนี่ยเหมือนจะเป็นเพื่อนแพมเหมือนจะเป็น friend zone ของแพมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เนาะเหมือนเขาแอบตกใจนะว่าตอนที่แพมบอกว่าแพม รู้สึกยังไงกับดอกรักเหมือนเขาจะบอกน้ำเสียงเหมือนตกใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีนักแสดงสมทบอีกก็จะมีคุณแจ๊บเพ็ญเพชรเนาะแล้วก็คุณปูเป้รามาวดีอันนี้น่าจะมาเป็นพ่อแม่สักฝั่งหนึ่งอะเนาะ นะครับแล้วก็มีคุณนานิตสันสนีเนาะรับบทเป็นยายบัวเนาะแล้วก็มีคุณพัมกินเนาะมีเลโอโซเซนะครับมีสุดยอดแล้วก็มีแซมมี่เนาะที่เราได้เห็นไปนะครับก็น่าจะ น่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ทำอยู่ใน คืออาจแซมมี่กับสุดยอดก็คืออาจจะอยู่ในคาเฟ่เดียวกันกับวิวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนใดๆเลยคือเคมีดีๆเนาะ จำได้เลยช่วงที่แบบว่าเอมมี่เข้ามาในGMMTV ใหม่ๆเนาะเขาก็จะแบบมีผลงาน ตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าโหน้องคนนี้แบบว่าดู ไม่ธรรมดานะดูเป็นคนแบบมีความสามารถแล้วเขาก็คือดูชายมากและ type เขาเนี่ยเหมาะกับ sapphic มากๆเลยทุกคนก็เฝ้ารอว่าเขาน่าจะมีซีรีส์ sapphic แล้วก็รอดูว่า partner เขาจะเป็นใครเนาะพอได้มีบอนนี่เข้ามาเนี่ยคือวันที่ดู pilot คือแบบโอ้โห มันใช่เลยอะเคมีดีโคตรจะดีเลยอะ นะครับแล้วก็เรื่องนี้น่าจะแบบว่าเหมือนจะแบบมาปูให้เราได้เห็นเคมีของวิวกับมิมด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวเหมือนวิวกับมิมก็จะมี ซีรีส์ด้วยกันอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามแต่ด้วย mood and tone ที่ดูใน Official Trailer แล้วนะทิชชู่ต้องเข้าแล้ว <laughs> ทิชชู่ต้องเข้าแล้วล่ะด้วยความรักเนาะคืออันนึงอ่ะ ถ้าติดตามผลงานของซิงเนาะซิงเนี่ยคือเขาจะเป็นปกติไลฟ์สไตล์เขาจะเป็นคนสนุกสนานเฮฮาเนาะแต่ดราม่าเนี่ยโอ้โหดราม่าซิงคือถึงมากทุกคนและนี่ก็คือมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนักแสดงมากฝีมือหลายๆคนเนี่ยมาแล้วก็วันนี้เราก็จะเห็นน้อง แสดงฝีมือมาแล้วกับบทพีต้าของ High School Frenemy ใช่ปะนะครับอาจจะใหม่คนหนึ่งก็คือมิมเนาะที่เรา น่าจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้องด้วยหรือเปล่าเรื่องนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องไปติดตามกันเพราะว่าใดๆเลยคือ cast เหล่านี้แล้วก็พล็อตเรื่องที่น่าสนใจอันนี้นะครับมันอยู่ในมือผู้กำกับคุณคณิษฐาขวัญอยู่นะทุกคน <laughs> และเหมือนใน official trailer เมื่อกี้นะมีเพลงประกอบซีรีส์เหมือนเราได้ยิน2เพลงป่ะทุกคนเพลงหนึ่งเป็นเสียงผู้ชายเนาะ แล้ว เดาว่าเป็นเสียงฟลุกมา เป็นเสียงน้องฟลุกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าน้องเขาชอบใช้เสียงประมาณเนี้ย เนาะแล้วก็อีกเพลงหนึ่ง จะเป็นช่วงท้าย ก็จะเป็นเสียงผู้หญิงซึ่งก็เดาอีกเหมือนกันว่าเสียงเหมือนเสียงของเอมี่เนาะทุกคน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอมี่ร้องกับบอนนี่หรือเปล่าเพลงนี้เนาะนะครับแต่รู้สึกว่าจะเป็นเสียงเอมี่เพราะว่าด้วยความสามารถของน้องเนาะเราก็ได้เห็นเด่นชัดมาแล้ว <laughs> เพราะว่าน้องก็เคยร้องเพลงประกอบซีรีส์มาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล่าสุดที่ไปโชว์ในซาลิมปิก กับพี่มุกกับ น้องอ้ายอะไรอย่างงี้เนาะนะครับก็โอ้โห สุด นะครับซึ่งเพลงเพราะเลยอ่ะอาจจะได้ยินแบบไม่ได้เยอะแยะเนาะแต่ด้วย เพลงที่เขาหยิบมาใส่ในซีนที่ใน trailer อ่ะคือมันเข้ากันไอ้ซีนตรงที่ เหมือนจะเป็นตอนที่เขาสารภาพป่ะว่าเขาแบบชอบแพมอะไรเงี้ยเหมือนดอกรักสารภาพแล้วก็เป็น OST ขึ้นเป็นเสียง เพลงของเสียงผู้ชายนั่นแหละคิดว่าเป็นเสียงปุ๊ก แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะมีความเป็นไปได้เยอะเพราะว่านักร้องเขาเยอะค่ายนี้ <laughs> หรืออาจจะเป็นนอกค่ายเลยก็ได้ก็ไม่แน่เนาะเพราะว่าอีกอันนึงเราก็แอบคิดว่าเหมือนเสียงคุณซิงซิงคูล่าเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวต้องไปตามฟังกันนะครับทุกคนสำหรับUs นะครับรักของเรานะครับทุกคนไปติดตามรับชมกันได้นะครับเขาจะออกอากาศทุกคืนวันเสาร์เนาะก็ต่อจากพลูโตแหละนะครับเวลา 20:30 นนะครับทางช่อง GMM 25นะครับแล้วก็รับชมพร้อมกันแบบทั่วโลกได้เลยนะครับบน YouTube ของGMMTV Official นะครับเริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่18มกราคมนี้แล้วนะครับอาจจะมี EP 0หรือเปล่า อาทิตย์หน้าเสาร์หน้าอาจจะมี EP 0เนาะนะครับก็ไปติดตามกันละกันนะครับสำหรับอัพ รักของเรานะครับก็เดี๋ยวก่อนจากการนะว่าเหมือนเดิมยังไงฝากกำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงเรากลับมาพบกันใหม่กับคลิป reaction คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ